ยุคสาวกตกอุบาทขาดคุณค่า ทำเหมือนว่ายุคมาเฟียเดียรถี สอนนิพพานแบบหมอเดาเฝ้าคัมภีร์ เหมือนฤาษียุคชีภัยใจทนง พวกคนหลงคงไม่รู้ดูไม่ออก พระผู้นำทำกับกรอกพอกตัณหา ไม่คงเส้นเป็นเชื้อชาติศาสดา เหมือนจิ้งกามาได้ทองจองหองเอง พระนักเลงเบ่งผ้าเหลืองเลืองอำนาจ มองดูมาดท่าอาจองค์ดังหงเหิน แต่ภายในใจเป็นมารผ่านยับเยิน พวกคนเกินก็เพลินบ้าพากันยอ นี่แหละหนอห่อผ้าเหลืองเปลืองของสงฆ์ มีข้อวัดขัดพระองค์ทรงบัญญัติ ผิดคันลองมองแล้วเห็นอย่างเด่นชัด สารพัดขัดนิพพานดานโพทอง